รวย
เอาลองก่อนดิลองก่อนเอาลองก่อน
เจ โอ หนึ่ง ดังดังปังปังรวยรวย
Official
เจ โอ หนึ่ง Official ดังดังปังปังรวยรวย
ปังปังรวยรวย
เอาลองดิลองดิหนึ่งสองสาม
เจ โอ หนึ่ง Official ดังดังปังปังรวยรวย
โอเคพร้อมครับ
เดี๋ยวขอขอเป็นคลิปต่อกันเลยครับยังไม่ต้องหยุดนะครับอันนี้เป็นคลิปสั้นก็ก็เลย
เดี๋ยว เจ โอ หนึ่ง วัด Official บอกหยุดก่อนพร้อมกันเหมือนว่าพร้อมกัน
เจ โอหนึ่ง Official
โอ้ต่อไปเลย
เจ
เจ โอ หนึ่ง Official ดังดังปังปังรวยรวย
Official ดังดังปังปังรวยรวย
อ๋อก็ใช้กล้องใหญ่เลยไงถ่ายไงอ่าเดี๋ยวใช้กล้องใหญ่ถ่ายทั้งหมดนะเดี๋ยวขอคลิปสั้นก่อนแล้วค่อยเป็นคลิปยาว
พร้อมสาม
มามาเลยครับ
สองสามสองหนึ่ง
เจ
เจ โอ หนึ่ง Official ดังดังปังปังรวยรวยเย้
ขออีกรอบนึงนะครับ อันนี้เป็นธรรมชาติเลยเหมือนเดิมแล้วก็ผมจะเดินไปหาทีละคนแล้วก็อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น อันนี้ลงคลิปช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยนะครับ
นะครับ
เหมือนเดิมนะครับ
พร้อมสามสองไป
เจ โอ หนึ่ง Official ดังดังปังปังรวยรวย สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ตอนนี้สดๆนะครับ เราอยู่กับบรรยากาศนะครับ หลังจากที่ทุกคนนะครับที่ครูเรียนคอร์สกับผมครับวันนี้ดีใจมาก ตื้นตันใจมากครับ ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ครับ โอ้โหเป็นเวทีที่สุดยอดมากวันนี้นักเรียน เก้าสิบแปด คนนะครับแล้วก็ฝากถึง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงฝากถึงแฟนๆหมอลำครับ ช่วยกัน subscribe นะครับ YouTube นะครับที่ลงท้ายด้วย เจ โอ หนึ่ง Official นะครับ ซึ่งก้อนอันนี้กับที่เป็นซีของแต่ละคนนะครับ เรามาถามความรู้สึกมาดูหน้าตาของแต่ละคนนะครับ นี่วันนี้ดีใจมากครับเก้าสิบแปดคนนะครับบางคนกลับก่อนนะครับเป็นอะไรที่สุดยอดมากแล้วก็ที่ขับมาได้ขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เอ็ม บี เอ นะครับนี่นะครับสุดยอดมากเลยนะครับ คนนี้สมมุติว่าซื้อช่อง YouTube คนนี้ก็จะเป็น at เจ โอ หนึ่ง Official ครูลี เจ โอ หนึ่ง Official นะครับ คนนี้ก็จะเป็นเออชื่อชื่ออะไรฮะอ่ากุหลาบ เจ โอ หนึ่ง Official นี่นะครับ แต่ละคนนะครับพี่น้องครับนี่นี่นะฮะสุดยอดมากครับวันนี้นะครับ ทั้งกำลังใจทั้งวิทยากรนะครับ ดีใจครับเป็นครั้งแรกนะครับนี่โอ้เราอยู่กันจากสี่โมงเช้าครับ จนฮอด
น่าจะ มาแต่เจ็ดโมง
บ่ายโมงแปดโมงครับจนถึง สองทุ่ม
สอง
สองทุ่มครึ่งแล้ว
สิบสองชั่วโมงเต็ม
นะครับแล้วแต่ละคนนะครับหลายๆคนเป็นเจ้าของโรงงานเป็นเจ้าของบริษัทนะครับเป็น ซี อี โอ เป็น ซี อี โอ หลายๆนะครับหลายๆบริษัทนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นอย่างพี่แอนนะครับแล้วก็ทั้งสองทั้งสามนี่เลยนะครับตรงนี้มาจากกรุงเทพด้วยนะครับอันนี้แอน เจ โอ หนึ่ง Official นะครับนี่สุดยอดมากเลยครับเราอยู่ด้วยกันโอ้โหอบอุ่นมากนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ เอ ซี สาวน้อยแพงครับอย่าลืม